โอเค วันนี้เราจะมา พี วี พี Battle นะครับ เกม Pokemon Go นะครับ เราจะ พี วี พี League Ultra League นะครับ ก็คือ ซี พี ไม่จำกัด ตัวแรกผมจะใช้เป็นไคริวนะครับ ไอ วี เก้าสิบหก ตัวที่สองก็เป็นก็อตจิ ไอ วี เก้าสิบหก ตัวที่สามเป็นมิวทูแล้วกัน ไอ วี เก้าสิบหก เหมือนกัน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องนี้ก็จะเกี่ยวกับเกม Pokemon Go อาร์ วี นะครับ แล้วก็ Roblox ไม่รู้จะชนะไหมนะเนี่ย โอเค เจอเดียก้า เดียก้าไม่แพ้มังกรด้วยสิ ลองเปลี่ยนตัวแล้ว เดียก้ามันเป็นมังกรที่ไม่แพ้มังกรนะครับ จะรอดหรือจะร่วง ใช้เกาะไปแล้วหนึ่งอัน จริงๆเราไม่ต้องสไลด์ก็ได้นะ เพราะว่ามันมีเกาะ โอ้ เขาไม่ใช้เกาะ โอ้ พาเกียร์ใช้นี่ อืม ถือว่าก็จีก็โหดอยู่นะ อ้าว มังกรเจอมังกรหน่อย แตกดิแบบนี้ ไม่มีโล่ อุ้ย เกือบแตก เกือบแตก เหี้ย แตก แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง มิวทูจะรอดไหมเนี่ย มิวทู มิวทูยิ่งบางๆอยู่นะครับ มิวทูเจอมิวทูว่ะ ชาโดว์บอล ชาโดว์บอลเป็นไง ใช้ท่า ชาร์จ ชาโดว์บอลนะครับ เป็นท่า อะไรอะ ความมืด อ๋อ มันมีโล่นี่หว่า เหมือนเราจะแตกนะเนี่ย โอ้ มิวทู ถ้าสายฟ้าก็ถือว่าแรงพอควรนะครับ โอ้ ทำไมมันมีโล่เยอะจังวะ มันใช้โล่สองอันอยู่เลยเหรอ แตก โอเค สรุปก็คือเราแพ้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ